โค้กไม่มีน้ำตาลอร่อยซ่าท้าให้ลอง สวัสดีครับ
ขอเสียงกับพีพีครับผ
สวัสดีครับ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 ผม
ม สวัสดีครับน้องพี
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง
อยู่ในตู้เย็นนานๆเหมือนกัน
นานมาก
แต่ว่าไม่ร้อนเพราะเป็นตู้เย็น
ใช่เย็นมาก
นะฮะขอเสียงกันครับกับพีพีครับผม
สวัสดีครับ
ก็ เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวสมาชิกใหม่ของครอบครัวโค้กอย่างเป็นทางการ
ครับผม
นะครับซึ่งผมว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับพีมากนะและพีก็แบบดื่มเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว
ดื่มดื่มจริงๆนะเพราะปกติพี่ชอบกินแบบเวลาเราร้อนๆหรือเราอยากจะแบบรู้สึกแบบอยาก refresh ตัวเองนะพี่ก็เลือกโค้กตลอดครับ
ใช่ มันต้องเป็นโค้กเพราะว่าซ่าไม่มีน้ำตาลเนาะนะฮะเอางี้ดีกว่าถามความรู้สึกของการได้มาเป็นหนึ่งในครอบครัวของโคคาโคล่าดีกว่าว่าพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ใช่ ก็ดีใจครับดีใจมากๆเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนน่าจะได้เห็นผลิตภัณฑ์ของโคคาโคล่าเนี่ยมาตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วเนาะไม่ว่าจะแบบ gen ไหนไม่ว่าจะรุ่นแบบคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคุ้นเคยกับทางโคคาโคล่าอยู่แล้วจริงๆก็ดีใจมากแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวโคคาโคล่าไทยแลนด์ด้วยครับ
จริงครับผมเหมาะสมที่สุดถูกต้องไหม กินกันมาตั้งแต่รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นพ่อรุ่นแม่ถูกต้องไหม เพราะว่าพีมีความสดใสสดใสไหม มีความน่ารักน่ารักไหม
สดใสสดใสสดใส
สดใสอ่ะ
น่ารักอะน่ารักอะ ดิดดิ้นดิดดิ้น
นี่ดิ้นเหมาะมากเพราะว่า character ของพีเนี่ยเหมาะกับการเป็นพรีเซนเตอร์ของโค้กการเป็นครอบครัวของโค้กมีน้ำตาลมากๆเลย
ครับผม
นะฮะทีนี้ขายของหน่อยสิว่าโค้กไม่มีน้ำตาลเนี่ยมันอร่อยมันมีดีอย่างไงพี่ถึงได้ชอบเป็นงานส่วนตัว
ใครยังไม่เคยกินบ้าง
ใคร
กินหรือยัง กินหรือยัง ก็ที่จริงถ้าได้ลองเนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วว่าไม่ว่าจะเป็นโค้กไม่ว่าจะเป็นตัวธรรมดาหรือโค้กไม่มีน้ำตาลเนี่ยอร่อยอยู่แล้วทุกคนอาจจะแบบคิดว่าเเฮ้ยไม่มีน้ำตาลแล้วแบบจะปังไหม
มันเป็นความเขาเรียกว่าเป็นความเชื่อ
เป็นความเชื่อมากกว่า
เป็นความเชื่อที่ผิด
แต่บอกเลยว่าปังมาก
ใช่
ปังไม่ไหว
ใช่
ครับผมแล้วก็จริงๆอยากให้ลองจริงเพราะว่าอร่อยซ่าชาให้ลอง
นะครับ ถูกต้องนี่ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่เราถ่ายเรื่อง รักสุดใจยามฉุกเฉินสมัยนั้นในกองก็มีโค้กทั้งธรรมดาแล้วก็โค้กไม่มีน้ำตาลตลอด
อืม ครับ ใช่คือจริงๆไม่มีทุกๆที่นะไม่ว่าจะมีแบบไม่ว่าเราจะไปกองไหนหรืออะไรยังไงเนาะจะมีแบบโค้กไม่มีน้ำตาลแบบตลอดเลยครับผม
ใช่ ใช่เพราะว่านักแสดงหลายๆคนเนี่ยต่างก็ต้องการความสดชื่นนะฮะต่างก็ต้องการความแบบ refresh ที่ไม่มีน้ำตาล
อืม ใช่ครับ
นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเอางี้ดีกว่าพูดถึง commercial ที่เราได้ดูกันไป
ตัวเมื่อกี้นี้
ตัวเมื่อกี้นี้อร่อยไปไหน
ไปไหนดีอ่ะ
คือตอนแรกดูไปเราก็งงนะเฮ้ยหายไปจากมือพีพีได้ยังไงแต่จริงแล้วหนูเป็นคนที่เก็บไว้กินคนเดียวนี่นา
อ่า ก็มันของมันอร่อยไง
โอ้
เราจะแบ่งทำไมอ่ะ
โห
ก็เหมือนเวลาเรามีความรักอย่างเงี้ย
เฮ้ย เราจะแบ่งอะไรให้ใครได้ไหม
เราจะแบ่งได้หรอ
เฮ้ย
เออ
วันนี้อยู่แถวนี้เหมือนกันนะ
ใครอ่ะ
เพื่อนพี่
เพื่อนพี่ท็อปเหรอ
น้องพี่อยู่แถวนี้
อ๋อน้องพี่ท็อ
ใช่น้องพี่
ปเขาชื่ออะไรอ่ะ
ปุ๊บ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  มางานแถวนี้เหมือนกัน
ครับผม
มางานแถวนี้เหมือนกันแต่เขาน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะ
อ่า
ตารางชีวิตของแต่ละคนเขามีการแชร์กันเป็นปกติอยู่แล้ว นะโอเคพูดถึงการถ่ายทำโฆษณาหน่อยดีกว่า
ครับ
คือมันตอนที่พีรู้เรื่องว่าเฮ้ย storyboard เป็นโค้กไปอร่อยไปไหนมันแบบมันมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นกับพีไหม
คือตอนแรกก็งงว่าอร่อยไปไหนก็คือแบบในใจคิดว่าเฮ้ยอร่อยแบบอร่อยเวอร์อร่อยแบบ
อร่อยไปไหนอ่ะ
แต่พอมาถ่ายจริงคือแบบเหมือนอร่อยไปไหนคือหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบจะไปอยู่ใครเป็นคนขโมยอ่ะ
ใครเป็นคนขโมย
ใครเป็นคนขโมยอ่ะ
หนูใช่ไหม
อ๋อหนูขโมยเหรอ
ไม่หรอกจริงๆแล้วเป็นใคร
ฮะ
จริงๆแล้วเป็นใคร
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็คือหนูแหละ
อ่ะที่จริงหนูว่าขโมยไปเองแต่จริงๆตอนช็อตจบเนี่ยทุกคนก็เห็นว่ามันมีคนขโมยไปอีก
ใช่ ใช่
แล้วใครจะขโมยดีอ่ะ
เฮ้ย มีแบบแอบแบบใบ้เหรอ
มันก็นั่นแหละ
ไม่มีครอบครัวคนอื่นที่จะมาเป็นครอบครัวโค้กด้วยเหรอ
ก็ขายให้เขาไปก่อนเผื่อลูกค้าตรงนี้ซื้อ
เก่งมาก
ก็ขายให้เขาตรงนี้เลยละกัน
ชอบว่ะเพราะว่าในโฆษณาประมาณ30 กว่าวินาทีเนี่ยตอนแรกจะเห็นว่าเฮ้ยโค้กหายแล้วจริงอ่ะพีเป็นคนเอาไปเพราะว่าอร่อยขนาดนี้เนี่ยใครจะไปอดใจไหวล่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้ววกกลับมาที่มันหายไปจริงๆซึ่งก็เดี๋ยวต้องติดตามต่อไปนะภายในปีนี้แหละว่าแคมเปญของโค้กแล้วก็น้องพีเนี่ยจะมีอะไรที่ออกมาอีกบ้างนะฮะติดตามได้เลยทาง
ใช่ ใช่ครับ มันหายไปจริงๆมันหายไปจริง ว่า ใช่ครับ ครับผม
Facebook ของ Coca-Cola Thailand นะครับแล้วก็ Instagram ของ Coca-Cola TH นั่นเองนะฮะอ่ะวันนี้ไหนๆก็มาแล้วพี่พีเรามาเล่นเกมกันดีกว่า
ครับ ได้เลยพี่ชอบเล่นเกม
พี่ชอบเล่นเกมใช่ไหม
พี่ชอบเล่นเกม
พี่ก็ชอบเล่นเกมเหมือนน้องพีมากๆขออัญเชิญตู้เย็นขึ้นมาทีหนึ่งนี่
ได้เลยครับ อัญเชิญ อ่าอุ้ยน่ารัก
น่ารักปะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักอะ
เออ
แล้วพอเปิดออกมาเนี่ยพี่เราสามารถที่จะใส่โค้กเข้าไปได้จริงๆใส่ได้ถึง4กระป๋องนะและถ้ายัดเข้าไปข้างบนอีกได้5ได้6กระป๋องเลยใช่อันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะแจกถึง3อันเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวให้พี่ถือไว้หรอโอเค
ครับผม
เอานี้เป็นตัวอย่างคำถามแรกถามว่าเมื่อกี้ถามไปแล้ว
ถามว่า
ตู้เย็นที่น้องพีเข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ยมีโค้กทั้งหมดกี่กระป๋อง
แอบนับจริงๆแล้วด้วยนะเมื่อกี้นะใช่เพราะว่ามันรอนานมากเลย
จริงเหรอ มัน
ไม่มีอะไรทำก็เลยนับดูว่าแบบมีเท่าไหร่อะไร
ได้ประมาณเท่าไหร่ได้ประมาณเท่าไหร่
พันกว่าพันต้นๆอะไรอย่างเงี้ย1,100 จุดจุด
ใช่ 1,100 จุดๆนะฮะเดี๋ยวให้พี่เลือกตัวเลขดีกว่าตั้งแต่1ถึง295มาตอบคำถามให้น้องพี่
1 ถึง 295นะครับ
ครับ
296
200ไม่มี เมื่อกี้พี่จะหันมาไม่มี
เลข15
15ครับ15เฮ้ย มากกว่า 1,125 เท่ากับ 1,100 เท่าไหร่ดี
112
มากกว่า25นะ
1 1150.
1150ถือว่าใกล้เคียงนะ
ใกล้มากๆใกล้มาก
แต่ว่าเกณฑ์ของพี่ท็อปแล้วก็น้องพีเนี่ยคือต้องใกล้ประมาณ10ตัว
ๆได้
คือยังไม่ถูกแต่มากกว่านั้น
ไม่ถูกไม่ถูกมากกว่า
มากกว่า 1,150 นะฮะใกล้เคียงแล้วเบอร์ต่อมาเบอร์อะไรดี
155
155ฝั่งนู้นพี่เขาย่อง155ตะโกนตอบไปเลยพี่จะพยายามที่แค่หูฟังมากกว่า 1,150 หนูขอตอบว่า อ่ะเป็นมือก็ได้เป็นนิ้วมือ1 1 7 5อุ้ย เรา react จริงมากเรา react จริงขนาดนี้เพราะฉะนั้นตอบไปแล้วกันเป็นคำตอบที่ใกล้เคียงมากๆนะครับคือ 175 กับคำตอบที่ถูกต้องคือ
ครับ
1174 เพราะฉะนั้นถูกต้องนะครับ เดี๋ยวรับตู้เย็นนะครับกับทีมงานทางจุดลงทะเบียนเนาะ
ได้เลยครับ
หลังจากเลิกงานได้เลยนะครับผมนะเบอร์เมื่อกี้คืออะไรนะขอเมื่อกี้195
11เอ้ย155
155นะครับเดี๋ยวให้ทีมงานจดเอาไว้นะฮะมาถึงคำถามที่2นะครับเมื่อกี้นี้พี่ท็อปแอบบอกไปแล้วว่านี่น้องตัวเนี้ย ในงานนี้น้องพีมีน้องตัวเนี้ยทั้งหมดกี่ตัว
อุ้ยยาก
แต่ว่าเราจะไม่นับบนจอนะ
แล้วเราที่ไหนอ่ะ
นับนี่ตรงนู้นตรงป้ายไวนิลนู่นนั่นมากมาย
อ่ารวมตัวนี้ด้วยไหม
อ่ะคนนี้รวมคนนี้รวม
แล้วคนนี้รวมไหม
คนนี้ไม่รวม
อ๋อคนนี้ไม่นับ
คนนี้อยู่บนจอไม่รวม
อ่าได้
ให้พีแบบเป็นคนใบ้แล้วกันว่ามีทั้งหมดกี่ตัวประมาณ ตัวเลขนี้ใบ้ไงเดี๋ยว
ตัวเลขนี้เหรอ ยากจัง
เอวหนู
เอวหนูเหรอ
นี่ก็เล็กไป หาร 2ของเอวหนูไง
เออ หารสองเอวหนู
ก็ยังไม่ได้
งั้นเป็นแบบ อยู่ระหว่าง10กับ10ถึง20
อ่ะใบให้ว่าอยู่ระหว่าง10 ถึง 20 ตัวเลขของผู้ wristband ที่จะมาตอบเราคือตัวเลขอะไรดีครับ
290ครับ
290น้องพีจิ้มมากับมือเชิญ
อ้าวพี่คนเดิมเหรอ
ใกล้เคียงใกล้เคียงเหมือนมาด้วยกัน มีทั้งหมดกี่ตัวครับ13 13เป็นคำตอบที่ผิดนะฮะ
อ่า
มากกว่านั้น
งั้นเลข160ครับ
160 160นี่ทางนี้ฮะมากกว่า13ตัวแต่ไม่ถึง20กี่ตัวดีจ๊ะ ลุ้น
ไหนข้อไหนข้อไหน
1
อ๋อ 1 1 7 17ผิดครับ
1 7 17 ไกลมาก
ไกลมากไกลสุดๆไกลมัว
ดูปากพีนะไกลมาก ไกลมากนะฮะมากกว่า13แต่ไม่ถึง17เบอร์อีกเบอร์หนึ่ง
112
112ครับ ทางไหนเอ่ยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
112มีไหมครับ
ถ้าไม่มีเดี๋ยวอาจจะต้องเริ่มใหม่นะฮะ
110 116
116เชิญครับมากกว่า13แต่ไม่ถึง17นั่นคือ16เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
เบอร์116นะครับก็ได้รับตู้เย็นของเราไปนะครับผมคำถามสุดท้ายแล้วพี่
ก็มีอยู่ว่า
คือคำถามนี้เป็นคำถามที่พี่บอกนะว่าปราบเซียน
เรื่องความรักอีกแล้วเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
เป็นคำถามที่ยากที่สุดเท่าที่โค้กเนี่ยเคยถามมาเลย
ได้
คำถามมีอยู่ว่าสมาชิกคนใหม่ล่าสุดของครอบครัวโค้กคือใครเฮ้ยใครอะพี่รู้ไหม
พี่คุณคุณพี่คุณคุณ
<laughs> คุณไหม
คุณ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 
พี่ก็คุ้นเหมือนกันเบอร์อะไรดีที่จะตอบได้
เออ เบอร์ เบอร์หนึ่งแล้วกัน
เฮ้ยเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง ครอบครัวคนล่าสุดของครอบครัวโค้กคือ เป็นคำตอบ
เขาคือใครอ่ะ
เฮ้ย พีพีไหนอะพีพี
พีพีไหนอ่ะ
เกาะพีพี
พีพีกิต
พีพีกฤษฏ์พี่กฤษคือใครอะ
ไม่รู้หนูคุณคุณ
เฮ้ยเราจะคุ้นทุกอันเลยเหรอ
เขาหัวทองทองไง
แต่วันนี้เฮ้ยแต่เขาไม่ได้แต่วันนี้เขาไม่ได้ผมทองแล้วใช่ไหม
วันนี้เขาไม่ได้หัวทองแล้ว
วันนี้เขาย้อมมาเป็นสีเดียวกับน้ำโค้กเลย
เขาทำแบบใหม่แบบสับ
เพราะฉะนั้นคำตอบที่ว่า PP Krit เป็นครอบครัวคนล่าสุดของโค้กเป็นคำตอบ ถูกต้อง ก็สามารถที่จะรับน้องตู้เย็นที่ถือลงทะเบียนได้เลยตู้เย็นน่ารักมากเลยอ่ะ
ครับผม ตู้เย็นน่ารักอยากได้อ่ะ
พี่ยังอยากได้เองเลยนะครับผมอ่ะวันนี้เนี่ยนอกจากจะมาเล่นเกมสนุกๆกันแล้วเนี่ยวันนี้พี่ยังมีความพิเศษมีบทเพลงมาว่ากับแฟนด้วย
มีหนึ่งเพลง
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอเสียงให้กับพีนะครับแล้วก็ให้เขาไปใส่ ear monitor แป๊บเดียวนะครับน้องพี
เดี๋ยวกลับมาครับ
แม่ เรียกได้ว่าเกมของเรามันไม่ยาก